สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามแรงพี่น้องเนาะโอ้โตพี่น้องพุ่นตะเวนก็ได้สี่โมงแล้วพี่น้องตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วพบพ่อกับซ่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ยสิมาหับลูกสาวมื้อนี้มาหับหนูน้อยกลับเฮือนกลับบ้านปังก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเธอโอ้ทุไว้ก่อนนะ <laughs> เออทุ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 โอ้เก่งแท้นี่สไลเดอร์มาเลยได้
ไปเปลี่ยนสไตล์พาไปสไลเดอร์
<laughs>
เจ้าน้อยก็กาขืนเงินลงเนาะ
แม่นเขาเจ้ากลางแล้วนะฮะ
เขาเจ้ามาไว้แล้วว่ามันได้เงินเด้
ได้เงินได้
ดูมันที่ก็บ่ได้จองเนาะ
แม่นที่กับ
เอาไปแล้วผู้ใหญ่เพิ่นก็เอารอเก็บเอาแล้วแต่เฮาสิโม
บ่ได้เสียเสีย แม่น
เขาเจ้าเตรียมกลางเลย
สบายดี
บอกกันยังไงเลยเนาะพี่
พี่น้องเอ้ย
ใครก็ไปลงวง
เพราะว่ามื้อแรกนี่เขากลางแล้วนี่เขาก็เปิดแล้วเด้นี่
ลงใหญ่เนาะเสียมันหลาย
แม่น อ่ะถ้าสมมุติไป
มื้อนี้เขาอาจสิเปิดประมาณ สองสาม ทุ่มเขาก็ปิด
แม่นตามสิเอาเงินแล้วแหละนี่เล็กน้อยก็หุ่มพึก
น้ำเมื่อขี่บ่ไรเดอร์นะลูก
หาสิเมื่อบ่
ขี่บ่
เมื่อบ่
เห็นอยู่นะเห็นอ๊ยู่ข้างหลังเห็นอยู่
เอ เห็นบ่ ตึงตึง
ติ๊ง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 
ตึงตึง ตึงตึงเอ้
เห็นสไลเดอร์ดอก
ย
เดี๋ยวแล้วบัดใหญ่
อย่างนี้ผมว่า
ซุมลุงไปแต่เฮิงแล้ว
เจ้าเมื่อวิทย์บ่
จะเพิ่นไปนั่นได้
โอ้ยมีเรื่องเติบบ่จ้ะ
อืม
อ้าว
โอ้สวัสดีค่ะเล่นหยังแล้วบาดนี้ช่องไอ้น้องนี่โอ้โธ่โฟนไปเปลี่ยนเครื่องละบาดนี้
เล่นตั้งแต่สองโมงบ่ให้เล่น
ปาดตะ
จักให้อาบมันได้นี่
อืม
แล้วก็ให้เขาเล่นนะเขาก็
อืม
ว่าออกไปให้เขาลืมเห็นอยู่ไรเด้ออยู่จุบ่
เอื้อยนี่สงสัยบ่เมื่อแล้วคะแนนนี่เนาะ
ใช่เลยลุงเอ้ย
ยันมาเสียเที่ยวอยู่เด้พี่น้องเอ้ยว่าสิมาเอาเอื้อยเพิ่นเมื่อไว้เขาโรงเรียนมื้ออื่นนะ
จักว่าสิบ่เมื่อก็บ่จักเด้อ
อ่ายันบ่เข้าอยู่ยันบ่เมื่ออยู่สไลเดอร์ก็มาจองไว้แล้ว
ถ้าปอด สามสี่ มื้อแล้วเนาะ
แม่น
รถใหญ่ลูกรถใหญ่
รถยังนะ
ไปไปมีเข้าไป
แทรกเตอร์บ่
แท็กเตอร์คูโบต้า
โอ้สายจวดแท้พี่น้องนะ
ไปซ้ายเดินไปซ้าย
โอ้จวดจ้าดมาแล้วพอเขาจะสิมาถมดินนะบ่เอาเขาเอาดินมาให้แล้ว
ยังแต่ว่าเขาเอาตายลงไปแล้วตรงที่ว่า
เออนี่คือเบรกเลยบัดนี้
โอ้เบรกที่กันนะเนาะ
บีไรบีกระเจ้าจุดจ้าดเลย พออยากลากล่อคนแล้วเปล่าเอ้ย <laughs>
ก็อยากลากโล
ใส่ละสองไอ้น้องเนี่ยบาดเธอถือใจเลยเล่นอยู่ใช่นะ บ่ไร เล่นนั่นนี่นี่ หรือเล่นอยู่หน้าห้องน้ำ เอ้อโอ้
อ๋อ หมดเอ็น
อ่า
ดึงจะสุด
ตีกลับ อ้าวสาวเอื้อยบ่ได้ไปน้องข้าเจ้าบ่
งอมือไป
เออ เอาลงซื่อๆบ่ได้ตำแล้วว่ะ เอาตำมาเสียค่า โดย สบายดีปะลุง โอ้เปลี่ยนเชือกเปลี่ยนเครื่องละ โอ้เดี๋ยวเพิ่นเอาขี้ดินมาส่งพี่น้องเอ้ยลุงว่าสิเอาดินลงสองรถ
ฮะ เรื่องบ่
อืม
ฮะ
เนี่ยได้สิ ได้สิย่อขึ้นได้สบายเนี่ย มันล้มอยู่บ่นั่นน่ะ
กินไปทางชี้ไหม
เอาใครๆ มันสิล้มอยู่บ่นั่นน่ะ ล้มเตะ โอ้พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ โดย ไปน้ำอยู่ห้องน้ำไม่ได้จกจวกอยู่นะ เจ้าคือบ่ไปเลย เจ้าคือบ่ไปอันวันเกิดอรัตน้ำป้า เป็นหยังคือบ่ไป
เนี่ยหมูหอดดอกหัวฉัน
โอ้ยเราไปแต่เฮิงแล้วฮอดแต่เฮิงแล้วป่านนี้
อะไร ไปไหนอ่ะ
ไปวันไปวันงานวันเกิด รัตดาวัน น้องรัตดาวัน
ไปนะ
ไอ้น้ำคือบ่ไปลูก
หนูไม่ชอบเค้ก
ไม่ชอบเค้กพี่เทนไปเปล่า
ไป
พี่เทนไปเปล่า พ่อพ่อหนูไปไหนละ พ่อหนูไปไหนอะ
ไม่รู้บอกว่าจะไปนอนข้างบน
อืม
กลัวโจรขึ้นบ้าน
โอ้กลัวโจรขึ้นบ้านด้วย
นั่นน่ะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่มีโจรหรอก กลัวโจรขึ้นบ้านว่าซั่น โอ้สิมุงเลยเด้อบ่นี่นะ จวดจ้าดแท้อันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้
โอ้ยไฟเห็ดสิ
ฮะ
ถ้าเป็นไฟบ่ดับมันแล้วละป่านนี้นะ
อย่างนั้นบ่เฮ้ย โอ้คนน้องไก่ทองว่ะไฟรับว่าซั่น พี่น้องเอ้ย เออเนาะ ไวเนาะ
ดับเป็นชั่วโมงถึงมา
อืมผ้าบ่ห้องฝนบ่ตก คันฟ้าห้องฝนตกก็บ่ว่าดอกเนาะ อันนี้ฟ้าบ่ห้องฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ไฟมาดับไม้สร้างว่าแท้
ให้ไม่เฮือนบ้านบ่ดับ
ไฟมาเฮือนอยู่ไสนะ
มาซิโน่เด้
ว่าอันนั้นก็ได้ เอา
แต่บ่ดับนี่
อะไรบ่เฮ้ย ไฟใหม่มันมันน้องชิโน่ หลังใหญ่บ่
เป็นครัวเขาเด้
เออ โอ้ เมื่อวานนี่บ่
เออซ้ำนี่แหละ
อืม หักใหม่ใหม่แต่เฮือนครัว เออ
เขาได้อยู่ในหันเนาะกินอยู่ในหัน ทุกอย่างอยู่ในหันเบิด
แม่นนั่นแหละ พอจักเขาจักน้ำจักหมอจักแหกแล้วเนาะ
โทรทัศน์พัดลมเป็นยัง
เออ ปาดโถ เฮือนทั้งใต้บ่เรื่องเทิงใคร
เทิงเทิงคุณนะ
ทั้งบ้านเทิงพู ทั้งวัดพู เออ ตายพี่น้องเอ้ย เฮาตกข่าวตัวนี่ อืม ไฟใหม่ว่าสั่นพี่น้องเอ้ย หักย้ำแรงบ่เลยย้ำเศร้า
ใหม่นะ
โดย
ซ้ำนี่เลย
ช่วงทำนี่รถ
เออ
เออ
เอาเฮ็ดอันนี้ก็เลี้ยวไปก็จุ๊บจุ๊บ
อันเจ้าเลี้ยวไปก็เห็น เออ
ควันดำที่เนาะ
โอ้ สาเหตุมาจากไสดีเนาะ
ก็ไฟหลับตรงจบ
ไฟฟ้าลัดวงจร โอ
ว่าบ่เนาะ
้ เปิดไฟไฟบ่ดับเนาะ
เอาเอาเลย ไฟใหม่ใกล้ๆไฟบ่ดับนะสายไฟอันเดียวกันนี่
อ่า โอ้อันตรายเด้อพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนนะสายไฟลัดวงจรบ่ เขาเจ้าบ่ได้ใช้เทป safety บ่ เออเธอพี่น้องเอ้ย โอ้แสดงว่าเฮาเมื่อวิทย์เนาะ
อืม
ช่วงเฮาเมื่อวิทย์แล้ว โอ้จะเลี้ยวไปก็เห็นคนกุ้มๆขึ้นมาควันดำปื้อเลยเนาะ
โอ้ย
อ่า
บอกกับ ลุงกันนะอยู่อ่ะ
อ่ะ
ไฟใหม่จริงเด้อ
ก็คิดว่าจูดจูดขี้เหงื่อขี้ยุกธรรมดาแล้วบ่ หักควันหลายแล้วเนาะ โอ้
ควันดำขับที่
อืม
ที่แรกว่าคิดว่าเขาจูดอย่างไหม
โดยโดยโดย ไฟใหม่ เฮือนครัวพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านน้องดำ
แล้ว แม่มันทำนอนทำมาดับจังมาดับมันช่วงมันหูกมาไปเบิ่ง
อืม อืมโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยังเขาเผาดินบ่
โดยโดย เออได้ยินว่าเพิ่นสิเอาดิน สองรถวะ เดี๋ยวเพิ่นมาเททางหนานเลยพี่น้องเนาะ โดยโดย สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สำบายดี